สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้มีโกศลมาแนะนำครับในกระถางแปดนิ้วครับผมวันนี้ก็นำสายพันธุ์ราคาเพียงสองร้อยบาทให้ลูกค้าได้รับชมนะครับลูกค้าท่านไหนถูกใจก็ติดต่อได้ได้เลยนะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สองครับผมก่อนจะเข้าสู่กระถางสองร้อยผมมีสองกระถางมาแนะนำครับผมกระถางนี้นะครับมีชื่อว่าลูกไม้นะครับยังเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะครับสีสันงดงามนะครับทรงพุ่มครับผมราคาต้นนี้ราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจถูกใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมลูกนี้ลูกไม้ต้นนี้ลวดลายสวยงามนะสีสันสดใสนะครับลูกค้าท่านไหนรับทักติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม อีกต้นหนึ่งนะครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าราศีธนูนะฮะราศีธนูต้นนี้ครับผมราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาทในกระถางแปดนิ้วครับผมสองร้อยแปดสิบจัดส่งให้ฟรีครับผมราศีธนูนะครับลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ต่อไปนะก็จะเป็นในกระถาง สองร้อยบาทครับผมนะฮะกระถางแรกนะครับมีชื่อว่าลำนาลายนะครับลำนาลายตรงนี้ครับผมสีสันงดงามมากๆนะครับมีหลากหลายช่อให้ลูกค้าได้รับกันเลยครับผมราคาตรงนี้ก็สองร้อยบาทเท่านั้นครับผมจะส่งให้ฟรีสิบกระถางนะครับแถมให้หนึ่งกระถางครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท่าม่วงนะครับท่าม่วงต้นนี้ลวดลายก็จะเป็นสีแดงดำนะครับสวยมากๆนะครับก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับท่าม่วงต้นนี้นะครับออกสีเรียบร้อยครับผมราคาต้นนี้ก็สองร้อยบาทครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยครับผมท่าม่วงต้นนี้นะสองร้อยบาทไปตั้งหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าวิมานเทเวศนะครับวิมานเทเวศต้นนี้ครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับต้นนี้นะครับฟอร์มสวยมากๆครับผมวิมานเทเวศต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับวิมานเทเวศต้นนี้ได้ไปสามช่อนะสีสันงดงามแบบนี้เลยลูกค้าไปลงกระถางอ่าสิบเอ็ดนิ้วกันได้เลยครับผมต้นนี้วิมานเทเวศนะครับผมสองร้อยสามสิบบาทนะครับ สายพันธุ์ถัดไปกันเลยนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท้าวชัยเสนนะครับท้าวชัยเสนต้นนี้นะครับอ่าได้ไปสามช่อแบบนี้นะฮะต้นนี้ก็กัดสีอ่าเรียบร้อยครับผมท้าวชัยเสนนะฮะสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สายพันธุ์ถัดไปกันเลยครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับผมรวยไม่หยุดชื่อมงคลมากๆครับผมสามช่อเรียงรายแบบนี้เลยนะครับรวยไม่หยุดต้นนี้ก็สองร้อยบาทนะครับรวยไม่หยุดนะครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับขุนเหล็กนะครับผมขุนเหล็กต้นนี้ครับอ่าสามช่อเช่นเดียวกันครับผมสีสันงดงามแบบนี้ครับขุนเหล็กลูกค้าท่านไหนชื่นชอบไม้ทรงพุ่มนะครับผมราคาเพียงสองร้อยบาทครับผมสายพันธุ์ขุนเหล็กนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับผมชมพูทวีปต้นนี้ครับผมงดงามมากๆครับผมลูกค้าท่านไหนรับทักแชทหาผมได้เลยนะครับผมหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สองครับผมตัวนี้ชมพูทวีปนะครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับผมต้นนี้นะครับโชคอุดมทรัพย์นะครับผมโชคอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับลวดลายสวยงามนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะฮะต้นไม้แห่งโชคนะครับต้นนี้โชคอุดมทรัพย์นะสองร้อยบาทมารับกันได้เลยนะครับผม ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าตรีฮาวายนะตรีฮาวายต้นนี้ก็เป็นไม้ใบตรีครับผมราคาต้นนี้ก็ราคาเพียงสองร้อยบาทครับผมตรีฮาวายนะครับผม ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้นะครับยูโดดำนะครับยูโดดำต้นนี้นะครับสีสันก็จะประมาณนี้เลยนะลูกค้าท่านไหนรับก็รีบทักแชทมาได้เลยครับผมยูโรดำนะสองร้อยบาทครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่านกกระจิบนะครับนกกระจิบต้นนี้ลวดลายสีสันงดงามมากๆครับผมนกกระจิบครับราคาต้นนี้นะก็จะอยู่ในราคาเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับนกกระจิบนะครับผม ต้นต่อไปนะครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าตรีชฎานะครับผมตรีชฎาต้นนี้นะครับความงามก็จะประมาณนี้เลยนะราคาต้นนี้ก็สองร้อยบาทครับผมตรีชฎาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ต้นต่อไปนะครับจันทิรานะฮะจันทิราต้นนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับผมแล้วก็สีสันของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมจันทิรานะฮะสองร้อยบาทครับผมสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมสำหรับสายพันธุ์จันทิรานะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สองนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ